ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ซื้อของเข้าร้านอย่างเดียวเลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นทาสการตลาด TikTok แล้วค่ะ ที่บ้านแม่ไหมนะคะ จะใช้น้ำยาซักผ้าตัวนี้เลยค่ะ แต่ก่อนก็ใช้เป็นผงซักฟอกนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันชอบมีคราบอะค่ะ ก็เลยใช้เป็นน้ำแทนละกัน ตามด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้องจะเป็นเครื่องยิงบาร์โค้ดนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้แล้วก็คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่unbox ของเยอะมาก จะว่าไปเลยตั้งแต่เปิดร้านได้ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ ร้านของแม่ไหมยังไม่มีระบบเลยนะทุกคน รอบนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าจะคีย์สินค้าให้เข้าระบบนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อเครื่องยิงบาร์โค้ดมาเลย แม่ไหมจะซื้อแบบไร้สายนะคะ และก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ลิ้นชักเก็บเงินนะทุกคน ร้านแม่ไหมก็เป็นร้านเล็กๆ ค่ะ ที่ค่อยๆทำเริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ คือเราอยากรู้อะค่ะ ว่าแบบรายรับรายจ่ายแต่ละวันของเราคือทุนเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่แล้วกำไรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยตัดสินใจลงระบบค่ะ แล้วก็ลงอุปกรณ์ ทุกคนเห็นไหมคะ ไม่มีอะไร perfect เลยค่ะ ชีวิตแม่ไหม แม่ไหมจะเริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ ค่ะ ทุกคน แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงนะ จากแต่เดิมค่ะ ก็ใช้เป็นตะกร้าเขียวเนี่ยแหละค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ เพราะว่ามันง่ายต่อการทอนเงินลูกค้าด้วยค่ะ สินค้าบางตัวในร้านค่ะ แม่ไหมก็ทำการสั่งซื้อออนไลน์มาเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีค่ะร้านส่งไม่มีค่ะ เราก็ต้องออเดอร์จากทางออนไลน์เข้ามาค่ะ นี่ก็จะเป็นยาตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ขายดีมาก คือต้องบอกเลยใครมีลูกอ่อนน่ะต้องมีติดไว้บ้านเลยค่ะ ตามด้วยออเดอร์เสื้อผ้าเลยนะคะ วันนี้สั่งเสื้อผ้ามาเยอะมาก พอสั่งมาถึงค่ะ ก็ต้องมาทำกันเช็คเลยนะคะ ว่ามาครบหรือเปล่า นี่แหละค่ะชีวิตของแม่ไหมวุ่นๆอยู่กับร้านเนี่ยแหละ ทุกวันเลย หลายคนถามแม่ไหมนะคะ ว่าแม่ไหมหายไปไหนทำไมไม่ค่อยลงคลิปเลย ก็เพราะว่าแม่ไหมกำลังมายุ่งๆกับในร้านค่ะ แล้วก็เช็คสต็อกในร้านไปลงในระบบด้วย ช่วงนี้ก็คือยุ่งมากเลยค่ะ ทุกคน แทบจะไม่มีเวลาไปทำคลิปข้างนอกเลย แต่หลังจากที่ลงระบบเสร็จนะคะ ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ จากนี้ไปก็คงต้องสรรหาเวลาค่ะ แล้วก็แบ่งเวลาให้ชัดเจน จับหลายอย่างค่ะ ทุกคน ต้องบอกเลยค่ะ ว่าต้องสู้จริง ๆ เลย บางทีนะคะ แม่ไหมถึงกับอยากจะแยกร่างเลยนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่อยากทำค่ะมันเยอะมากเลยค่ะ ทุกคน จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีชีวิตวุ่นวายเหมือนแม่ไหมหรือเปล่า แต่ละวันของแม่ไหมนะคะ ผ่านไปเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาลงคลิปเล่นๆให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะ ให้หายคิดถึงกันก่อน ถ้าหากว่าฝนหยุดแล้วค่ะ จะไปถ่ายบรรยากาศบ้านๆหรือว่าไร่ๆให้เพื่อนๆดูกันอีกนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ